Why you always in the mood? Fuck around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play cool.
คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่สุภาพ อายุต่ำกว่า 18 ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีครับผมวันนี้ต้อนรับเข้าสู่เกมสล็อต Bikini Paradise นะครับผมสล็อตค่าย PG นะครับผมมากับทุนน้อย 50 บาท อย่านะครับ อย่าพลาดชมคลิปนี้นะครับผมเข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยกดกันด้วยนะ <coughs> เริ่มต้น bet 1 บาทนะครับ30 spin ไปก่อน เกมนี้จะเล่นแบบ bet ต่ำนะครับผมเล่น bet สูงวัดไม่ได้นะฮะ เกมนี้ต้องเล่นแบบ เขาเรียกว่าอะไร เวลามันต้องได้อะ แล้ว bet ถ้า bet สูงนะบางคนนะถ้า bet สูงแล้ววายที่เป็นตัวผู้หญิงไม่เข้านะแล้วลายเส้นมันไม่ได้นะครับผมมันก็ไม่แตกนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ไม่แนะนำให้ bet สูงนะฮะในตอนแรกๆนะ <coughs> ไล่ bet ต่ำ bet ต่ำไปก่อนได้เลยแล้วดูว่า กับการไหลเป็นยังไง combo ดีไหมได้รางวัลดีไหมแบบนี้เข้าแล้ว เข้าแล้วโอ้โห มาอย่างสวยเข้า2วายอย่างเงี้ย ดีดีถือว่าดีเลยครับผม เกือบเขาเรียกอะไรได้รางวัลอะได้รางวัลเยอะอะยังไม่แตกหรอกแต่ได้รางวัลเยอะ โอ้โหสวยจัด scatter เข้าอันนี้รู้เรื่อง เวลาดีครับเวลาโดนนะฮะ <coughs> ตอนนี้เล่นอยู่5 โมงนะครับผม5 โมงเย็นนะฮะ ใครอยากลองนะครับผม ไปจิ้มเลยครับสล็อตบิกินี่ค่าย PG 5 โมงเย็นครับผม ลองดูครับผมจัดไป มาเต็มตัวอย่างนี้สวยครับผม มาอีกมาอีก ขอให้เห็นเนี่ยเห็นหัวเห็นขาลากมาเต็มจอแล้วก็ combo ครับผม มันอย่างนี้มันคูณ6แตกดี มันต้องแตกแล้ว ให้มันได้อย่างนี้ สวย ต่อเลยต่อเลย อย่าพักอย่าพักไม่ต้องพักไม่ต้องพัก เย่เย่คูณ1ได้น้อยแต่ได้นะ โอ้โหรางวัลรวม313แตกแล้วแป๊บเดียวกำไรเกือบ400นะฮะ แป๊บเดียวเองนะไม่นานครับผม เป็นไง ใจเย็นๆใจเย็นๆ แล้วก็สลับกัน bet ได้ครับผม bet ต่ำนำไปก่อน แล้วค่อย bet สูงนะ พอแตกรอบ bet สูงแล้วก็จะดีใจอย่างเงี้ยครับผม สวย อย่างนั้น โอ้โหมาดิ ไหลดีอยู่นะไหลดีอยู่นะ ทำเป็นเล่น ไหลไปฮะไหลไปฮะ โอ้ วายมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆดีอยู่ดีอยู่ อย่าไปทักอย่าไปทัก <laughs> กลับมาที่1ครับผมบนนะบน เออ อีกหน่อยมา อีกหน่อยมา 50 ไป 500 ไป ส่วนใหญ่ผมจะชอบเล่น 50 ไป 500 นะครับผม กำไรสัก 10 เท่าอะไรอย่างนี้ แต่ว่าถ้าไม่ไหวจริงๆ เอา 300 400 ก็ได้ครับ ถ้ามันไม่ไหลแล้วนะ แล้วก็ดูเนื้องานหน้างานกันไปครับผม เอ้ย มันก็ไหลอยู่นะฮะ แต่ว่ามันยังไม่แตกใหญ่นะ ทุนมันก็เริ่มลดบ้างนะฮะ <coughs> เอ้ย สาวๆ มาดิครับสาวๆ กำไรยังอยู่ ยังอยู่ ยังไหวนะฮะ ไป ต่อ 2 30 10 แล้วกัน จะเบ็ดต่ำก่อนนะครับ 2 รอบ แล้วก็ไปเบ็ดสูงอีก 1 รอบนะ สูงในที่นี้ก็ไม่ได้เยอะนะ <laughs> สูงในที่นี้เมื่อกี้ก็คือ 5 นะ จะเป็น 1 2 5 นะครับผม จะเบ็ดอย่างนี้ไล่ไป ถ้าแตกก็เป็นแบบเมื่อกี้เลยครับผม ถ้าจังหวะไปแตกที่เบ็ดสูงก็คือ ทีเดียวรู้เรื่องแบบนี้เลย รู้เรื่อง รู้เรื่องจัดๆ นะฮะ แล้วยังไง เฮ้ย โอ้โห เงียบไป ฮัลโหล เงียบไป <laughs> กว่าจะมา โห เออ อย่างนั้น อย่างนั้น เออ ต่อ น้อยไป น้อยไป เออ คูณ3 กว่าจะมาเต็มตัว สวย ถ้าในรอบธรรมดานะ เต็มตัวถึงจะได้เยอะนะครับ เหมือนได้ตัวคูณ มันจะไม่มีตัวคูณทบเหมือนเกมอื่นนะ เกมอื่นตัวคูณก็ทบทบทบ อันนี้ถ้ามาเต็มตัวถึงจะได้นะฮะ ต่อให้มา3ช่องแบบนี้ก็ไม่ได้เห็นไหม มา ไป ไม่ต้องรีบครับ เกมนี้ไม่ต้องรีบ เพราะว่าเราเบ็ดต่ำนะฮะ ไหลได้ ค่อยๆได้ ไหลได้ ไหลไป เออ มาดิครับ ต่อดิ เออ แม่ เท่าทุนนะฮะ บางทีได้ต่ำกว่าทุนด้วยนะ ถึงจะได้รางวัลนะฮะ เห็นไหม เออ ถ้าไม่ได้ตัวคูณนี่คือแบบ น้อยมาก เป็นการถูกรางวัลที่น้อยมากนะฮะ แต่ถ้าอยากลองเล่นเล่นแตกเล่นลื่นนะฮะ ลองดูนะครับผม ช่วง 5 โมงเย็นนะฮะ สล็อตบิกินี่ ช่วงนี้นะ ใครที่อยากลองเล่นนะ สล็อตเว็บตรง วอลเล็ต นะครับผม ไม่มีขั้นต่ำ คลิกลิงก์ใต้คำบรรยาย หรือว่าในคอมเมนต์ปักหมุดได้เลยครับผม เป็นเว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นต์นะฮะ ระบบออโต้ ฝากถอนทันใจ สมัครหน้าเว็บได้เลยครับผม ไม่ต้องคอยคุยกับแอดมิน ฝากไม่มีขั้นต่ำครับผม จัดเลย โอนได้ทั้งธนาคารแล้วก็ wallet ครับผม มีสล็อตให้เล่นทุกค่าย แล้วก็ มีเกมไพ่เกมอะไรเยอะมากครับผม ยิงปงยิงปลา อยากเล่นสายไหนไปจัดได้เลยครับผม แต่ถ้าสายสล็อตก็ มีครบทุกค่ายครับผม PG เจ้าเด็ดเจ้าดัง เล่นกันอยู่แค่นี้แหละครับ <laughs> เว็บไหนแตกดีผมก็เล่นเว็บนั้นครับผม <laughs> เอาง่ายๆ ใครสำหรับใครทุนน้อยนะ เว็บนี้แนะนำเลยฮะ ฝากหลักสิบหลักหน่วยเล่นก็ได้ครับผม โชคดีได้เวลาดีเล่นเวลาดีอะไรเงี้ยครับ คอมโบเดียวแตกก็มีนะครับผม ผมก็เคยมาแล้วนะ เล่นแบบ auto spin 10 รอบแตก auto spin 3 รอบ 30 รอบแตกก็มีครับผม เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่จังหวะเวลาด้วยครับผม ถ้าเห็นว่าไหลไม่ดี 10 spin แรกอะครับ 10 ทีถูกเข้า 2 ที 3 ที อันนี้ถือว่าน้อยนะฮะ ผมย้ายเกมเลย เอ้ย คูณ 3 สวยๆ ไม่ไหวอย่าฝืนนะฮะ ไม่ไหวอย่าฝืน เอ้ย สวย เข้า scatter อีกแล้ว มาสิครับ มาสิครับ 5 สาว มาเลยครับ เออ เฮ้ย ยังไงอะ อย่าพัก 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 เออ อีก 5 รอบ ขอมา ขอมา หัวขา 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 เข้ามาได้หมด เอ้ย โอ้โห ไม่ได้ว่ะ คูณ 5 โอ้โห ถึงได้ ได้เฉย โอ้โห เบาไปอะ เบาไปอะ ไม่ถึง100เลยหาเอ้ย เกินไปอะ แม่ง 10 กว่าบาท แต่ว่า น้อยเกิน เฮ้ย เอาใหม่ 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 300 นะฮะ ตอนนี้กำไร 200 กว่าบาทนะครับผม แต่ว่ายังไหลครับผม คอมโบยังดีนะ ลองสู้ต่อดูครับผม มาสิครับ มาสิครับ เออ 8 สปินว่ะ เข้ามา เข้ามา เข้ามาก็ต้องเอาแล้วรอบเนี้ย ถ้า10 กว่าอีกนะ เลิกเล่นนะเว้ย <laughs> อุ้ยเสีย เจดิ โอ้โห ไม่ได้ แม่งไม่เรียง 5 สปิน เอาหน่อยเว้ย เอาหน่อยสาวๆ มา เจ เอ้ย ช่องคูณ 1ไม่ค่อยอยากได้เลย คูณไปดิ คูณเท่าไหร่ คูณ 8 เออ ต้องแตกตรงนี้แหละ ระดับ super bet 1แตก100 เอาดิ super จัดๆ เออ มา จริง เลี้ยง เบาอีกแล้ว คูณ 1 117 บาท โอ้โห กำไรเกือบ400 เอง มันจะเหนียวไปไหนเนี่ย <coughs> สลับ bet ฮะ ตอน bet สูงไม่ยอมแตก เอ้า <laughs> bet สูงแม่งไม่แตกจริงนะแม่งเข้า bet 1 bet 2 bet 1 bet 2น้ำตาจะไหล เออ สู้ เออคูณ2เข้าสวยๆดิครับ4แถว ไปต่อไปต่อไปต่อ มาครับคูณ3ยังไงไม่ได้ คูณ1ได้แว่น โป๊ะเขาให้ scatter อีกสักตัวมั้งอีกสักตัวมาอีกสัก อีก3 spin ยังไงยังไงโอเคได้มา3คนป้าบคูณ8ครับผม โอ้โห โอ้โห อีก2เออเอาอีกเอาอีกเอาอีกอีกน้อยน้อยน้อยอุ้ย มาละมาละ เกินแล้วเกินเป้าแล้วครับผมโอเคแล้ว โอเคครับผมใครอยากเล่นก็ลองดูครับผมวันนี้ได้600กว่าบาทแล้วพอใจแล้วครับผม ลองเล่นดูนะครับผม วันนี้ ไปแล้วครับสวัสดีครับ